มีสิ่งที่ดีกว่ากาแฟจริงเหรอ นักโภชนาการแนะนำว่าดื่มชาสิจ๊ะ มันดีกว่า เพราะนอกจากจะสดชื่นเพราะมีสารที่ชื่อ L-theanine นะ ซึ่งเป็นสารที่อยู่ในชา สารนี้เองค่ะจะช่วยในเรื่องของอารมณ์ที่คงที่ และยังให้มีสมาธิ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแกร่งกว่า ดังนั้นสามารถที่จะลดอนุมูลอิสระ ที่เราผลิตได้เวลาที่เรานอนดึกได้อีกด้วย ในแง่ของความสดชื่นและสมาธิชาก็เลยชนะไปเต็มๆนะคะเหมือนกับอาบูมินชาเขียวของ UNC ที่เป็นโปรตีนสกัดไข่ขาวให้พลังงานเหมือนการกินไข่ขาวถึง 8 ฟอง และยังมีโคเอนไซม์ Q10 วิตามิน B วิตามิน D คอลลาเจนไดเปปไทด์และที่สำคัญมี L-theanine ด้วยนะจ๊ะ เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพเพราะว่ามีคอเลสเตอรอล 0% น้ำตาล 0% และโซเดียม 0% 0% 10 เดือน เหมาะมาก ๆ ค่ะ